อ่ะนอนถ่ายนอนถ่าย
เอาเอาเอาคนไปบ่เป็นเอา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 
อยู่ถ่ายเลยเอากางเกงมาใส่ให้ก่อน
เอาเอาเอาเฮ้ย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 อะเจ้าอายเนื้อเนื้อเนื้อ ฮะฮะคนขี้ลืออันนี้ฮะฮะฮะบ่อยู่ซื่อๆหั่นน่ะ โอ้ตู
ผู้ลางคนว่าเออมันเฮ็ดเอาได้เนี่ยอันลูกอันลูกบ่ได้อยากเต้นเฮ็ดเอาบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอาจักนี้นี่น่ะ <laughs> อยากรู้แล้วจับเบิ่งโลด
เต้นเองโยเองติ
เออ
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คนสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพอซันวันนี้เนาะทางสนวนก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะก็ทางสนวนก็สิเข้าไปหาทางสาวรัตดาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางสนวนก็บ่ได้เข้าหาเพิ่นเฮิงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนว่าลืมพวกเราเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอ่ะมื้อนี้ก็ทางสนวนก็มีโอกาสแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยว่าตอนนี้ลูกเพิ่นใหญ่แล้วบ่เห็นคนแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สิไปถามความรู้สึกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าที่ว่าเพิ่นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเลี้ยงลูกคนเดียวหรือว่าก็บ่แม่นคนเดียวดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นนั่นล่ะเนาะโดยเพราะว่าบ่มีผัวหรือว่าบ่มีสามีซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยว่าเลี้ยงอ่า เอิ้นชื่อว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะจั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยถามข่าวถามข่าวเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย อ้าโผหมาน้อยเพิ่น จักโตนี่สี่โต อืมมามานี่จะได้หมาน้อย อ้า <laughs> โอ้กระเดิงกระดังกระเดิงกระดัง อืมอาบน้ำให้ลูก
หกลุงพรางอยู่น้องเอ้ย
บ่ได้มาเยี่ยมมายามทางสาวรัฐเพิ่นเหิงพอสมควร จนลืมข้าวพุ่นล่ะ
เออ
ป้ามาหยังอันนี้ข้อยคือเห็นของดีบ่อันนี้
มันยังเนาะไปเนาะ
หอย ว้ามาใช้สาวรัฐกรุกเกลี้ยแท้อันนี้
ไปกล้วย
อ้าโอ้ ไปเด้นะเพ้อ เอ้ยเอ้ย อาบน้ำ อาบตะเวนให้เพิ่นติ
แม่น
อื
เป็นวัดเด้
ม อืมเอาโทรทัศน์ทีวีมาเบิ่งพี่บัดนี้
อืม หกหกลุงพรางอยู่เนี่ยท่านไปเที่ยงยังอยู่
หกพรุงพรัง <laughs> เอื้อเอื้อเห็นคนน่ะบ่เฮ้ย เออบ่ได้มาลีดน้ำโตแต่เหิงเด้ จนเห็นคนบาดนี้สิเห็นตุ้ยแล้วบาดนี้ อ้าคือสิแข็งแรงแท้นี่ โพูน คือสิโตจมแท้ว่าสาวรัฐ
จมแล้วกินจมได้แปดเอาแปดโลเลย
อื มเจ็ดแปดโลแหละ
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วเนาะ
แม่น
อืม เย่แล้วว่ะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่พี่พี่อ้าวเห็นแล้วอันนี้บ่ จื้อกันอยู่บ่เฮ้ย บ่ อืม อืมสบายดีอ๋อเน็ต เอ็ม เอฟ ผู้ มือตีนเพิ่นเน่นซ้ำน่ะ <laughs> หึนเด้หึนเด้ คนน้อยๆนี่หึนเด้ เอ้อ เออ ปังตะโห
อยากลุกได้
นั่นโอเอแล้วนี่ เฮ้ย ฮัน ฮันเฮ้อ
ใจ
ใส่เพิ่นเพิดบาดนี่เอ้า
โดยสบายด
สบายดีทั้งีแม่อ้าเด้
โดย
เป็นไรสาวรัฐเลี้ยงลูกคนเดียว
ก็เมื่อยแน่
ก็พอมีรอยยิ้มอยู่เนาะ
แม่
<laughs>
โอ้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 
อืม อื
ใส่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 
มอันนี้
เบิ่งได้บัดนี้
เนมมีเอมบ่
แนมกล้องอะไรบัดนี้ได้
เออ
แม่ก็เป็นหวัดลูกก็เป็นหวัดติดนำกัน
ไหวบ่ไหวก็ต้องไหวเนาะนาง <laughs> จำเป็นเลยต้องไหว เอ้อบ่ได้มาดิดน้ำเพิ่นเฮิงพอสมควรจนลืมพู้นล่ะ
แม่น
ไปแต่ข้างนอกทางสาวนวลก็ได้
เก่งไปใส่
อืมเพิ่นจนหัวเพิ่นจนยิ้ม <laughs>
<laughs> บ่ได้ค่อยเจอกันเนาะ
แม่นแม่น
มีแต่ คือว่าแหละเวียกไผเวียกมัน หน้าที่ไผหน้าที่มันเฮ้ย
คือสิย้าแล้วบ่แม่ก็ได้บัด
บ่ค่อยเจอ
คือสิบ่ได้ไป
เริ่มได้สิท้อถอยแล้วแหละบัด
ท้อถอย
<laughs>
<laughs> สิอยู่เลี้ยงลูกแหละบัดนี้
เอาลูกเบิ่งใส่เสื้อก่อน
อื
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ม เออแล้วว่ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋หนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋ เนี่ยเบิ่งแต่กระป๋องแป้งเพิ่นนี่แหละ
อืม อ่อแอเลย
อืมเอาเอได้เลย จากเฮือนก็
ได้เจ็ดแปดโลเลยติ
ย้าย ฮุบเครื่องออกมานอกข้างนอกนำได้หกแล้วพี่น้องกันบัดนี้
<laughs>
เพิ่นสิเริ่มทยอยอันว่าสิรื้อกันบ้านหลังนั้นออกมาเด้
เอ้า สิได้ม้างบ่บัดนี้
แม่น
เอาคือม้างอะนะ
ม้างเพราะว่าปลวกกินนะสาวนวล
อยู่ทางเทิงบ่
แม่นปลวกกินไม้เด้ปลวกกินไม้ชั้นสองเพิ่นเพิ่นก็เลยสิม้างรื้อออกมา
อื ม เอามันกินหลายอีหลีนะ
กินหลายดีหั้นแหล้วถ้าบ่ม้างก็บ่ได้เลยไม้น่ะ
อืมแบบสิปะลิ้นไว้บัดนี้
ก็เลย แม่น
อืม
เครื่องของก็เก็บออกมามันสิรกกันแล้วบัดนี้บ่มีบ่อนสิไว้เรือนบ่เรือนเรา
ขยายออกอีกเนาะ
แม่น เอ้า
อืม
ดึกยืน
โธ่จึกจักเด้อ อึดผมแท้เฮ้ยบ่ เออ
เอ้า
อ่าน
ฟู
อ่านจึง
ฟู
จึงจึงจึงบ่เออเปิดเพลงคุมื้อ
อ่า
โอ้ย เปิดแต่ดึกแท้เด้ว่ะ ห้าโมงหกโมงตื่นแล้วแม่นบ่
เพิ่นตื่นตั้งแต่สี่โมง
อ
หากบ่ได้ลุกืนำเพิ่นพี่ได้ห้าโมงไปเฮาจึงลุกหกโมง
ม อืม
ใส่ดูไปเนมกล้องพี่ละว่าพี่กิ๊กใส่กิ๊กเด้
พี่พี่ คือจ้า
เฮ้ย
คือจ้า
จ้าแล้วแม่บ่ได้โซ่นะผู้
โหบ่สนนะเต้นเลาะเต้นลอง
อยากได้อันนี้เลย
อืม
อ่ะ
โอ้ ของดิ้นบ่นี่นี่
แม่น <laughs> ของเด่นเพิ่น
มันนุ่งมาน้อยแท้มันโตหยังอันนี้
<laughs> จักเพิ่นเอิ้นตัวอีหยังบุผู้
โตงู
งูบ่
งูงู
คล้ายคือมังกรนี่ได้นี่หน้าตา
<laughs> อืม
<laughs> มันมีกล่องเด่นเด้ มันบีบอยู่ในนี่เด้กระดิกกระดิกว่าอืม
โอ้ มีแนวบีบอีก
เพิ่นก็ได้เบิ่งอยู่น่ะก้มเบิ่งคักกับช่างนี่
จักหน่อยก็นั่งได้นี่ฮะจะอีกสองเดือน
อืม
หกเดือนได้เนาะนั่งบ่
จักเพิ่นก็บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันลืมเลย
<laughs>
<laughs> เอ้อจึงจึงจะจึงจึง ฮะฮะเต้นบ่น่ะอ้าฮะ ฮะเต้
เต้นแล้วบัดนี้อาบน้ำให้มีแฮงเต้นแล้วบัดนี้
โอ้ เออสายสิญจน์รอบคอย <laughs>
<laughs>
ให้บ่สาวรัด
ก็ให้อยู่
อืมจะพอวันศีลวันพระล่ะว่า
แม่น
อืม
มื้อนั้นเพิ่นให้ให้บ่จักความสิเฮ็ดเลยก็ตื่นมามื้อใหม่ก็พาเพิ่นไปตัดเด้
อืมตัดอยู่ไสล่ะ
ไปตัดบัดแล้วก็ตัดนำแม่ตู้
อืมเพิ่นว่าหยัง
แล้วบัดมิดสม้อยอยู่บัดนี้
เพิ่นว่าหยัง
แม่กำเนิดเพิ่นว่าแม่กำเนิดแบบเพิ่นมาหยอกมาอันนั้นเพิ่นแหละเพิ่น
แม่ธรรมดาล่ะว่า
บ่แล้วแม่กำเนิดผู้ที่เพิ่นส่งมาเกิดหั้นใด
ก็ใครอยู่
อืม
ใครกลัวแม่แต่เหลือง
บ่แม่นแตนเดืองเพิ่นว่า
โอ้ยคันแต่เดืองแฮก็เต็ก
แม่นอันยังบ่แม่นแตนเดืองมันเป็นแม่กำเนิดซื่อ
ธรรมดาเออ
แม่ธรรมดาเพิ่นเพิ่นหักให้อยู่เด้
โอ้โอ้โอ้อืมก็อย่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็มุดน้ำได้เพิ่นก็วางดอก
แม่น
เพิ่นได้สั่งก็ปีสองปี
<laughs>
เออเออเออ
ใช่ล่ะเต้นบ่เบิ่งกล้องบัดนี้สะเหล่บ้านนาทางใดลูก
โอ้ยม่วนเด้ อืม
ใช่สะเหล่บ้านนาเด้
บริการหูเพิ่นบ่ตั้ง
บ่ บ่ได้กัด
อืมจึงจึงจึงฮะฮะฮะ ว้าตะแข็งแรง
แม่ตู้จนบ่เอาให้แม่ตู้นี่เมื่อย
เต้นที่ใด
เออ
ว้าตะ
บ่เอาเลย
ถ้าเพิ่นไปลุไปเป็นนี่แฮ่งสิบ่ได้เว้าเนาะ
ใส่กางเกงคนละสีแล้วใส่กางเกงเขาดูบ่ ยังแต่เสื้อบัดนี้
แล้วบาดนี้คนละบ่อนละที่แล้วบาดนี้ ขี้มูกขี้มูกเป็นหวัดบ่ล่ะ
แม่นเป็นหวัดได้นี่
อา
เป็นเมื่อวานนี่นะตอนเที่ยงเลยเพิ่นตื่นนอนมาโลดกึกกากกึกกากก็เป็นจังได๋บัดนี้บ่ทั้งอยากไห้ทั้งอยากจามทั้งกึกกากกึกกากกันดังเพิ่น
อืม ลำบากเด้เด็กน้อยเป็นแต่ผู้ใหญ่เราก็ยังลำบาก
หาก็ได้สองมื้อนี้โอ้ยยังบ่เซาง่ายดอกเนาะ
แม่น
<laughs>
ข้อยหั้นก็ไข้มานี่
บ่สำบายบ่
แม่นบ่สำบายหันใจยากเบิ่งดีกว่าเสียงข้อย
อาการเปลี่ยนเนาะมันจังว่านะ
<laughs>
เอานอนท่านอนท่า
เอ้าๆๆคนไปบ่เป็นเอ้าๆๆๆเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะเจ้าอายเนื้อเนื้อเนื้อฮ่าฮ่ามีหยังเด้อันนี้เอ้ยบ่อ่านชื่อไปสร้างชื่อเพิ่นแท้
อยู่ท่าเด้อเอากางเกงมาใส่ให้ก่อน บรรณภา
วรรณภาอะชื่อดินเด้
ก็น้องต้นข้าวหอมนี่แหละ
คือเก่า
แม่นชื่อน้องหยัง
เอ้าเปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้วบ่วะ <laughs> คนผู้เดียวเออ
น้องดิ้นบ่ <laughs> แล้วแต่เขาเจ้าสิเอิ้นได้นี่น่ะเอิ้นืเบิด
อ มคนไปสร้างหลายชื่อแท้อันนี้ว่ะ
น้องดิ้นน้องดิ้นเพิ่นว่าแต่น้อยๆเพิ่นดิ้นเก่งเด้อันว่าออกมาเพิ่นก็เลยชื่อน้องดิ้นเลยเพิ่นว่า
อื มคนผู้เดียวชื่อหลายบ่โอ้ยจักสิเอิ้นชื่อใด
<laughs> อือ
เออ
ยืน
เออคักแท้เฮ้ยชุดนี่งามแท้อันนี้บ่
ไปซักคนละเทื่อบ่เห็นกันบ่
แม่ตู้เอาหยังมาฝากชุดงามบ่มีบ่ชุดงามตู้มาฝากน่ะ
บ่มีจ้ะได้แต่อัน้ว่าอันนั่นเจ๊หลานเพิ่น
แล ว อืม
กับขวดนมบ่สองขวด
เพิ่นซื้อมาฝากติ
แม่นแม่ตู้เพิ่นมาแต่ไทยซื้อมาฝากหลานน้อย
อืม อือๆๆ
ให้ลูกเฮ้ย
ตั้งเมื่อสิอาจสิใช้ตั้งดอกจักหน่อยเพิ่นหยุมได้ในหูขาด
<laughs>
อาอา
อ่ะนั่งอยู่ซื่อแน่บ่ได้อยากนั่งได้นี่
เต้นเลาะเต้นร่องบ่นั่น
อืม อ่า อ่าบ่ได้อยากนั่งเลย
อืม
ขับจักหน่อยแฮ่งบ่นั่งแนมแต่ตู้เพิ่นแหละผู้ตู้เพิ่น
เฮ้ยฮ้องเพลงบ่น่ะ
ห่าน เอาของเพลงอะไรน่ะ
เอ้ ยฮ้องเพลงก็เป็นได้เอ้ยฮู้เต้นดองๆเห็นบ่ฮะ
อืม
เฮ้
สามสิเต้น
ย อื้ยอานั่นอื้ยภาษาเพิ่นบ่อันนี้เนาะ
อืมภาษาเพิ่น
ถูกใจเพิ่นก็หัว
เบิ่งเช็ดมือน่ะเบิ่ง
อา มีแต่เออๆๆคืนมาก็บ่ได้ไห้บ่
<laughs> บ่บ่ได้ให้เลย
อืมกินนมได้ไปจักนอนจักเทื่อมื้อหนึ่ง
สองเทื่อสามเทื่อ
น่ะ
มันหักนอนบ่ได้เฮิงได้
คนขี้ดื้อเอ้ยหั้นเด้นั่นขี้ดื้อบ่ คนขี้ดื้ออันนี้ห่านห่านห่านบ่อยู่ซื่อๆหั่นน่ะ โอ
ผู้ลางคนว่าเออมันเฮ็ดเอาได้อันลูกอันลูกบ่ได้อยากเต้นเฮ็ดเอาบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอาจักดี้นี่น่ะ
้ตู้ <laughs>
<laughs> อยากรู้ว่าจับเบิ่งโลด
เต้นเองโยกเองติเอ้อจ้ะ
เออ บัดเพิ่นเต้นก็เต้นเองอยากเต้นก็เต้นเองโยกก็โลด
อยากกินไปจักอันน่ะกินข้าวแล้วบ่
พอตู้เพิ่นได้เว้า กำลังสิเริ่มกินให้เพิ่นกินอยู่
อืม
วันนั้นได้ต้มข้าวให้เพิ่นต้มข้าวแล้วก็บด
ต้มข้าวเอา
อืม
ต้มใส่ไข่ต้มใส่หมูใหญ่
ยังบ่ได้ใส่ให้เนื้อเลยใส่กินแต่ข้าวเปล่าซื่อ
เฮ้ย ใส่ไข่เอาไข่เหลืองไข่ขาวใส่ไปเลยตีให้ไข่กับคล้ายๆแบบอันเราต้มข้าวเฮ็ดโจ๊กหั้นนะ
อืม
เด็กน้อยกินม่วนคอต้มก็ต้องต้มให้มันเละๆ
ยืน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 
เนาะน่ะเนาะ
ปวดแขนแล้วนี่
โอ้บ่นั่งเลยอันนี้เนาะหึมีหยังบาดนี้
เบิ่งแล้วบ่เคยเห็นบ่
อึไปจักหึ
เห็นอะไรลูกบัดนี้
หึอึบ่ <laughs>
ฮะ เฮ็ดได้บัดนี้นะกินนี่ดื่มเบิ่งบ่กินนี่นะ
อ้าวคือเบ่งแท้น่ะแม่นอึบ่บ่
บ่นะแต่เพิ่นเออเพิ่นอันเบ่งกว่านี้เด้อ่า
อ้าเพิ่นยิ้มเลย
<laughs>
อ้าเพิ่นยิ้มเลยเพิ่นส่งยิ้มเลย
นั่งบ่บัดนี้นั่งสินั่งก็นั่งต้องนั่งไปสิได้นั่งน่ะอืม
นั่งก็ต้องจับนำแม่ก็ได้จะได้กระดูกกงแน่นอนล่ะเออ
อืม ยัง
<laughs> กระดูกหลังกงแน่นอนน่ะเนาะยังอ่อนอยู่เนาะเอออยากเว้าเด้หั้นเนาะคือสิเว้าเป็นแท
ใหญ่ไหมคือคือ้สิเว้าเป็นได้ข้อยว่า
<laughs>
<laughs> พอตู้ก็แม่ตู้เพิ่นว่าโอ้มันใหญ่มาแล้วเว้าเป็นได้นี่เด้อ
เออเออ
พอตู้เว้านำหนังแล้วบ่ได้ให้เว้า
เอา
พอตู้เว้าอ้าวนี่คักแท้นี่ฮ้องใส่โลด
อ้อๆเลย
อืม
เฮ้ยเราอยากกินนมอะเจ้าเอ้ยนี่อ่านบ่อยู่แล้วเอากินนมบาดนี้กินนมเด้อกินนมแม่เด้อ
อ้าว ยังบ่ทันอยากดอกมันอยากเต้นนั่นแหละ
เนาะ อ่าสายสิญจน์บักใหญ่หนึ่งเนาะล่ะ
<laughs>
เนาะแม่นให้เป็นหลายมีตู้เฮ็ดสายสิญจน์ให้ซะเนาะ <laughs> อ้าวกินนมแล้วบัดนี้ห่านอืมเอานมตัวเองแล้วว่ะ
แม่นบางนมที่ก็นมตัวเองแน่นมฝุ่นแน่ผสมกัน
อืมผสมกับนมตัวเอง
บ่ให้กินอันบัดนี้คือสมมุติว่ากินนมเราแล้วสิแล้วก็ชงนมให้ลูกกินเป็นขวดที่แล้ว
อืมน่ะเพิ่นแนมเด้
แหนมแหละ
เออเห็นได้เฮ้ย
มือเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อได้กินนมน่ะ
สามเดือนสี่เดือนน่ะเห็นคนสัตว์เลย
<laughs> อารมณ์บ่ดีซื่อนี่เพิ่นเป็นหวัดได้
กรึกกรักกรึกกรัก อืม
เมื่อเพิ่นน่ะเพิ่นอารมณ์ดีโอ้ยขี้คร้านฮัดหยอก
ตู้ดมปาดปาดแล้วนี่เนาะ <laughs> เพิ่นเห็นคนเด้หยอกได้เลย เอ้า
เว้านำนี่เด้อบ่
กันลืมถามเข้าไปใช้เข้าโต
ขึ้นเหล้าแล้ว
เอ้า จั่นบ่
<laughs>
<laughs> คือว่าสิแม่นแปลนะ
โอ้ยถ้าบ่ขึ้นยังหกกว่านี้แล้ว
อืม
อันนี้ยังทยอยมาเรื่อยๆยังหกนี่ก็ได้
เอาขึ้นแหน่ติ
แม่นยังสิเอาตู้มาอีกนี่หกหน่วยพู้
อืม อ่าโต
ตู้
ต้องเอาไปหิมสิได้ต้องไว้เป็นระเบียบ
สิปลุกไว้เทิบไว้ทางหลังพู้น
อืม
ตู้แล้วก็สาดสาดนี่แล้วนี่เสื้อนี่เฮานี่
ซักเฮ็ดขยายไปห้องหนึ่ง
อืม
ห้องหนึ่งเฉพาะเก็บแต่เครื่อง
แม่น
อืม
สาดนี่ก็ประมาณเข้าสองร้อยพุ่นแหละ
อ่าไปเบิ่งเรือนข้อยบ่มีจักผืน
สาดนี่ <laughs>
<laughs> แขกคนมาฮอดบ่มีสาวรัดเอ้ย
ตำตำปีละอันสี่ห้าหกสิบห้าหกสิบสิได้ตำเอาเลยเราตำเอง
อื ม ถ้าออกตลาดก็ โอ้ ว่ามื้อใดก็ว่าสิซื้อแบกมาไว้
ข้อยอยากได้สาดอันแบบเขาเจ้าขายเป็นเป็นเป็นหนังๆหั้นนะ
อืม
ที่เราปูมันคล้ายๆคือนิ่มๆเออนิ่มๆน่ะ
นิ่มบ่ อืม มันก็ถลอกไวเดะแบบนั้นก็ได้
บ่
แม่น จักแหล้วมันเป็นนำราคามันบ่แนวใด
จะมันราคาแพงมันก็อันนั้นน่ะเนาะ
อืม
กินได้แม่นะเบิ่งกันยังบัดนี้ <laughs> เบิ่งเซย
<laughs> นิ่งเบิ่งแม่บ่
อืมเบิ่งเขาเว้าได้พังคือไปสั่งนี่เว้านี่ฮะไก่ก็ขึ้นมาเลย
มือตีนแข็งแข็ง แน่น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 
จับเอาเด้อ
จับเอาเองเด้อเด้
ไก่ก็กินข้าวเด้อ
<laughs> อ้าวแนวไหนเฮ้ยบัดนี้ เอ้าเฮ็ดใช้บัดนี้ มือน่ะก็ครัวอยู่ได้ปับบาดเดียวเดะ
ถิ่มไว้เนาะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
อืม ครัวอยู่แล้วก็กำมือปุ้มบ่ได้
อารมณ์ดีบ่บัดนี้มาดูดูเบิ่งดูหนึ่งสองสามปุ่นบางแหน่แขนเดียวก็ขึ้นได้โลด
อืม แข็งเนาะ
<laughs>
แข็งแรงอีหลีอันนี้
ความอยากดึกเพิ่นนี่ป้า
สมกินนม
กำลังให้ช่วงนิ้วใส่ในมือสิโยกคอขึ้นก่อนแล้ว
อื ม สมกินนมแม่อีหลีอันนี้ ฮ้าน พึ่งปีกใส่อีกแล้ว เฮ้ย ข้อยบ่อิ่มเนาะ <laughs> บ่อิ่มบ่นาง บ่ แล
อารมณ์บ่ดี้
วบ่อิ่มซ้ำบัดนี้เนาะ อ้าวโกย แม่ข้อยให้กินนมบ่อิ่ม
กินนมไปอิ่มอ่ะกินต่อจะเอากินกับปั้นแล้วบัด
กินแต่มือกินแต่กำปั้น
กับปั้นแล้วบัดเอาเอาแม่แม่มีอยู่อันโตเพิ่นชื่อน้าสาวเพิ่นชื่ออันแม่ตู้เพิ่นชื่อว่าให้ได้โตเป็นง่วงบัดนี้
อืม เป็นเมืองจับนะ
แม่นเพิ่นจับเองได้เด้น่ะ
โอ้ เอาแบบนั้นได้ดี
อืม
เอามันสิมีอั่นของใส่ในกล่องอันนั้นนี่
บ่หยังนะ
มันหัว
ฮะเป็นหยังนะบ่อยาก
จมท้อง
บ่อยากเอ้ยก็บ่อยากก็อยากซะมันเป็นตา
เออ
เอาเอาไปสอนแล้วเออเออเออ
เฮ้ยเนาะเมื่อยเด้เมื่อยนำคนน้อยเด้ไปตู้ไปไสซั่น
ไปตู้ไปสวนมันแล้ว
อืมไปเสียหญ้าบ่
จักนำเพิ่นไปเบิ่งเครือมันกันว่ามันบ่
อืมไปสับไปเคลียร์
อืม
เฮ้ย
เว้านำได้นี่
เว้านำแหน่บ่เฮ้ยเอ้ยกลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยจ้ะว้าย
นั่นๆๆ
เมาเหล้าจะเคยยิงบัดเดียวนี่เว้ยบ่
เอ อ สู้ๆเนาะล่ะ
โดย
บอกแม่สู้ๆเลี้ยงต่อไปถ้าเราใหญ่ซะเด้อ
<laughs>
เอ้ยโดยเนาะบ่ใหญ่บ่ต้องปล่อยไปไสเนาะ
หัววะ อืม
เนาะ <laughs>
พุ่นแหละถ้าเพิ่นไปเป็นจักหน่อยเพิ่นได้สิได้ไปเนาะจักปีใด
อืมอืม สู้ต่อไปเฮ็ดแนวใด
อืม
เราก็ผ่านพ้นมาแล้วมีแต่สู้หั้นแหละมันก็พอได้อยู่พอได้แก้ไขแหน่เนาะอีหล่ะเนาะโดยอะจั่งใด
แม่น ผู้ชายได้นี่
เออผู้ชายบ่ผู้ชายสิว่าทรงผมม้าบ่ล่ะอาเอาตัดผมเพิ่นอยู่บ่ซะ
ตัดตั้งแต่แต่ตะกี้พู้
อืมต้องตัดเรื่อยๆ
อ้าวเพิ่นหากระโปรงเดี๋ยวนี้ได้
อืมปลงก็ตัดปลงก็ตัดจักหน่อยใหญ่จักหน่อยบ่อยากตัดให้ลูกอีกเด้อหั้น
แต่เฮิงเลย แม่นหั้นแหละ
ต้องตัดเรื่อยๆ
จั่งสิตัดอีก
ให้มันหนาปลงขึ้นเรื่อยๆเด้
พุ่นแหละ อื้อฮอดห้าหกเจ็ดเดือนสิเข้าปีพุ่นแหละจึงสิตัดบัด
อืมอือๆๆจั่งใดกลับปะอีหล่าเด้อล่ะเด้อเอ
โดยจ้ะ
อสบายดี
โดยสบายดีลูกสบายดีค่ะ
สบายดีเอ อเฮ้ยเฮ้ยโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละทางสาวนวลก็ไปเยี่ยมไปยามเด้อว่าไปหลิ้นนำสาวดาดาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าทางสาวนวลก็บ่ได้ออกไปทางใดเนาะก็อยู่แถวใกล้แถวเรือนนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าแถวบ้านนี่ล่ะเนาะโดยหลังจากนั้นก็สาวนวลก็ได้มาแวะเยี่ยมยามทางสาวรัฐเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี